สวัสดีค่ะ พี่น้อง Mae Dao ก็บ่ได้มานั่งคุยนานแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คับอกคับใจจ้าสิมาบ่นให้ฟัง มันเป็นจังซี่พี่น้อง อันแม่นไผเคยมีอุปสรรคคือ Mae Dao อยู่บ่อันเฮ็ด YouTube นี่ค่ะ อุปสรรคเนี่ย มันก็มีทุกคนนะจ๊ะแต่อุปสรรคกับคนที่บ้านเนี่ยโอ้ย Mae Dao นี่คืออธิบายบ่ถูกกับพี่น้อง มันเหมือนกับว่าเขาบ่เข้าใจนะจ๊ะที่ Mae Dao เฮ็ด YouTube อย่างนี้ตอนที่แรกเนาะ YouTube นี่ Mae Dao บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดนะคะ ไอ ดี ของ Mae Dao เนี่ยคือ Mae Dao สร้างขึ้นมาตั้งแต่พศ สองพันสิบเอ็ด ค่ะพี่น้อง ที่แรก Mae Dao แค่จะสร้างขึ้นมาแล้วก็เอาเอารูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะค่ะ คือตอนนั้น Mae Dao เนาะกำลัง in love กับสามีเนาะพี่น้องเนาะตอนจีบกันเนาะคืออยากเก็บไว้จะเก็บภาพในอัลบั้มกับย่านมันหายก็เลยพยายามถ่ายถ่ายแล้วก็มาทำสไลด์แล้วก็มาใส่เพลงพี่น้อง แล้วก็เก็บไว้ตั้งแต่ปีพศสิบเอ็ด Mae Dao ก็เก็บมาเรื่อยๆนะจ๊ะก็ได้ตั้งใจว่าสิมาตั้งใจมาทำ YouTube หรอกจ้ะ แล้วทีนี้ประมาณสัก กลางๆปีปีนี้ค่ะ เพราะว่าปีนี้มันก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะค่ะ เห็นเพื่อนที่ทำงานของ Mae Dao เขาเฮ็ด YouTube จ้ะ และ Mae Dao ก็มีช่องอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็เลย มาหัดเฮ็ดค่ะ มาหัดเฮ็ดมันหัดเว้ามาเว้าคุย ตอนนั้นสามี Mae Dao ก็เห็น Mae Dao สนุกสนุกแกก็บ่ได้เว้าหยังนะจ๊ะ คือเฮ็ดไปสนุกกันไปณทีนี้มันมันเหมือนกับว่า เราเรียนรู้นะพี่น้องเนาะมาเฮ็ด YouTube นี่ ถ้าเฮามีบ้านนี่ เฮาก็จะต้องเขามาเยี่ยมเฮาเฮาก็ต้องไปเยี่ยมเขามันเป็นธรรมดามันบอกพี่น้อง แล้วเวลาทั้งหมดน่ะ Mae Dao ก็เหมือนกับว่า Mae Dao แทบจะบ่มีเวลาให้เขาค่ะ Mae Dao ทำงานแล้วก็เลิกมากินข้าวแล้วก็ แล่นเข้าอันมือถือเลยค่ะ ก้มหน้าก้มตาตอบพี่น้องมั่งอะไรมั่งแบบนี้นะค่ะเฮ็ดคลิปมั่งแบบนี้ค่ะนะ อ่าตอนนั้นก็ยัง แกก็ยังแบบว่าเฉยๆอยู่จ้ะก็ยังบ่เท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยเขามาถึงจุดเหมือนกับว่าเขาเห็นไผก็ได้ผ่านกฎของ YouTube เนาะพี่น้องเนาะ Mae Dao ก็ก็อยากเป็นยูทูบเบอร์กับเขามั่งแบบนี้นะทีแรกก็เฮ็ดเล่นๆนะพี่น้องเนาะทีนี้พอ จังว่าคนติดตามครบพันตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า Mae Dao ก็คือไปไปศึกษากับ ยูทูบเบอร์หลายๆคนที่เขาเป็นรุ่นพี่ของเขาที่เขามีความสำเร็จนะคะ ในการทำ YouTube เขาบอกจะต้องไลฟ์สดแม่ Mae Dao ก็เริ่มไลฟ์สด ที่แรกอ่ะ Mae Dao นี่คือจะไลฟ์สดนั่งคุยกับ พี่น้องมั่งอะไรเหมือนเหมือนที่คนอื่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันเบิ่งแล้วมันบ่ได้ค่ะ พี่น้องมันเหมือนกับว่าหนึ่ง Mae Dao นะบ่ค่อยมีเวลาเด้อพี่น้องนะบ่มีเวลาที่ว่าคือเหมือนว่าเลิกงานมาก็ต้องกินข้าวกินข้าวเสร็จก็ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่อะพี่น้องแล้วก็ ไหนสิไปตอบคอมเมนต์เพื่อนพร้อมแบบเนี้ยนะถ้ามัวแต่มานั่งไลฟ์สดก็บ่มีเวลาสิไปตอบคอมเมนต์เพื่อนคือในวันธรรมดา เนี่ย Mae Dao ก็สิมีประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงตอบคอมเมนต์เพื่อนนะพี่น้องถ้าวันหยุดก็ พอมียาวอยู่ แต่มันที่มันมีปัญหาก็คือ สามีบอกเข้าใจเรื่องพวกนี้นะ เขาบอกว่าเธอทำอะไรเธอทำทำไมทำเพื่ออะไรเธอก็มีงานอยู่แล้ว เธอต้อง มีสังคมกับเขามั่งไม่ใช่วันๆนั่งแต่อยู่ในมือถือ Mae Dao อ่ะคือทำอะไร Mae Dao จะทำจริงเนาะบางทีสามีนี่ชวนไปพุ่นชวนไปพี่ Mae Dao ก็สิปฏิเสธเพราะว่าถ้ามัวแต่ไปพุ่นไปพี่บ่มีเวลาไปเยี่ยมพี่น้องมันสิเป็นจังซี่นะทุกคนที่มาเยี่ยม Mae Dao Mae Dao สิจดจดชื่อค่ะจดชื่อไว้แล้วก็ก็กลับไป ไปเยี่ยมพี่น้องทีนี้ Mae Dao ก็คือมีเวลาหน่อยพี่น้องคือคลิปพี่น้องเนี่ยถ้าเป็นคลิปยาวเขาก็ต้องเบิ่งให้มันยาวคือบางที Mae Dao อาจสิบ่เบิ่งให้มันจบนะแม่ Mae Dao อาจสิเบิ่งแค่ครึ่งนึงถ้าคลิปสั้นก็อาจสิเบิ่งจบแบบนี้นะมันทำให้ว่ามื้อนึงอ่ะมันไปเยี่ยมพี่น้องน่ะได้น้อยอ่ะนะพี่น้องแต่คือบ่สามารถไปเยี่ยมทุกคนที่มาเยี่ยมต่อมือต่อมือนะพี่น้องนะแต่ Mae Dao ก็สิทยอยไปไปเยี่ยมค่ะ ทีนี้มาเว้าเรื่องปัญหาอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ Mae Dao ไล่อัน YouTube Mae Dao สีอันนั่งคุย แต่คนในบ้าน Mae Dao นี่คือเขาบ่ให้ความร่วมมือ บางทีไลฟ์สดนี่มันตัดบ่ได้พี่น้อง Mae Dao เลยบ่กล้ามาไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อแต่ Mae Dao ยอมใช้แอปอีกแอปนึงที่ไม่ใช่แอป YouTube นะคะมาเปิดเพลงเพราะว่ามันปิดเสียงได้ใช่ไหมพี่น้องเนาะแล้วก็อีกอย่างมันสะดวกตรงที่ว่า Mae Dao ก็สามารถทำงานได้แล้วก็มีเวลาให้สามีพี่น้อง ถ้า Mae Dao มาจากทำงานแล้วมัวแต่นั่งอยู่จอ จอโทรศัพท์ไลฟ์สดนะพี่น้อง Mae Dao ว่าคงจะอยู่ไม่นานคงสิได้เลิกกันกับสามีแน่ๆยังไงพี่น้องก็ขอให้เข้าใจ Mae Dao เลยจ้ะที่ Mae Dao นี่คือเฮ็ดไลฟ์สดนี่เปิดแค่ดนตรีนี่บ่แม่นว่าบ่อยากมาคุยกับพี่น้องค่ะพี่น้องเวลามันน้อยมากเลยค่ะน้อยนิดแล้วก็สามีก็อยากขอเวลานั่นจาก Mae Dao ด้วยพอเสาร์อาทิตย์แกก็ชวนเราไปนู่นแกก็ชวนเราไปนี่ ปกติเฮาก็คือไปปกติมันเหมือนพี่น้องพอมาเร่งทำ YouTube แล้วเฮาบ่มีเวลาให้เพื่อนนี่เพื่อนก็ แอนตี้เฮานะ บ้าเหรอเธอทำทำไมเธอแม่ดาวก็ไม่รู้จะว่าไง เขาบอกว่าแม่ดาวก็ทำงานแล้วมีเงินเดือนแล้วทำเพื่ออะไร ฉันดูแล้วเธอไม่ได้สนุกเลยนะตอนเนี้ย มันก็จริงพี่น้อง เพราะว่าเราอยากไปถึงเป้าหมายเนาะเราก็จะพยายามแบบว่าทำให้มันถึงเป้าหมายเงี้ยในที่สุดแม่ดาวก็ทำได้มากที่สุดก็คือ เปิดเพลงไล่เด้อพี่น้องเด้อยังไงพี่น้องที่มาเยี่ยมแม่ดาวแม่ดาวสิไปเยี่ยมคืนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเหนื่อยเอ่อเฮ็ด ยูทูบ บ่พอต้องมาเหนื่อยคนที่บ้านนะพี่น้องนะ ในความที่เพื่อนบ่เข้าใจเฮา แม่ดาวก็แค่มาส่งข่าวข่าวพี่น้องนะจ๊ะว่าเป็นหยังแม่ดาวคือบ่ค่อยเอ่อลง YouTube ช่วงเนี้ยมันก็มีหลายอย่าง เพราะว่ามันใกล้จะถึงเทศกาลแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสามีก็ชวนไปซื้อนู่น เดี๋ยวสามีก็ชวนไปซื้อนี่ตอนเสาร์อาทิตย์แทบจะบ่มีเวลาค่ะถ้าอย่างไงถ้าแม่ดาวนี่ไลฟ์สดเปิดดนตรีกะเข้ามาฟังเด้อเด้อจ้ะคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็มา love love แม่ดาวแน่ แค่นี้แม่ดาวก็ดีใจแล้วค่ะ โอเคพี่น้อง แม่ดาวก็ขอตัวแค่นี้จากคลิปนี้แค่มาส่งข่าวพี่น้องนะจ๊ะสวัสดีค่ะ